ท่านผู้ชมคะวันนี้หนึ่งมกราคมนะคะเป็นวันที่ห้าแล้วนะคะของช่วงวันหยุดยาวค่ะนักท่องเที่ยวยังคงเลือกท่องเที่ยวกันแบบ one day trip นะคะที่เกาะล้านเพราะว่าที่นี่มีชายหาดที่สวยขึ้นชื่อถึงเจ็ดหาดค่ะรวมทั้งการเดินทางก็สะดวกอีกด้วยนะคะอีกทางเชื่อมั่นในด้านของความปลอดภัยวันนี้เราไปติดตามบรรยากาศกันนะคะที่เกาะล้านค่ะจากคุณจินตนากุศลรายงานจากพื้นที่จังหวัดชลบุรีค่ะ
คือเกาะมันไม่ใหญ่มีทั้งหมดหก เจ็ดหาด มีทั้งหมดเจ็ดหาดนะครับ ทุกหาดสวยหมดน้ำใสสะอาดอาหารจานเดียวตามสั่งมีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจมาเที่ยวเกาะล้านเยอะมากครับทุกๆปีเป็นแบบนี้ทุกๆปี นะครับเพราะที่นี่ค่าเรือมาก็คนละสามสิบบาทเองไปกลับหกสิบบาทไม่แพง ค่ารถก็ไม่แพงนั่งสองแถวหรือจากขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวรอบเกาะแล้วก็มีคาเฟ่สวยๆมีจุดชมวิวสวยๆมีหาดน้ำหาดทรายเล่นน้ำไปเลยก็จะเป็นน้องๆชาวพม่าเยอะครับ ทุกปีครับน้องๆชาวพม่าจะมาปีใหม่สงกรานต์เนี่ยแน่นเลย เออให้ความสนใจมาเที่ยวเกาะล้านกันเยอะมาก เยอะแบบโอ้โหไม่มีที่นั่งคือที่นั่งไม่พอ
ขณะที่นักท่องเที่ยวจากจังหวัดเชียงใหม่เผยว่าเมื่อได้เห็นภาพน้ำทะเลสีฟ้าใสของเกาะล้าน จังหวัดชลบุรีจากทางทีวีค่ะ ก็ตั้งใจว่าจะต้องมาเที่ยวให้ได้ในช่วงวันหยุดยาว จึงได้เดินทางมากันพร้อมกับคณะนะคะ และเมื่อมาถึงก็รู้สึกประทับใจกับภาพน้ำทะเลสีฟ้าใส หาดทรายสีขาว ยืนยันว่าถ้าหากมีโอกาสนะก็จะกลับมาเที่ยวเกาะล้านซ้ำอีกครั้ง
ทะเลนี่เคยเห็นในทีวีค่ะ มาจากแม่แตงเชียงใหม่ค่ะ เช่ารถมาหลายๆคนอะค่ะ
พอมาเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
มีความสุขค่ะ เพราะว่าเราอยู่ในภูเขาไม่เคยเห็นทะเลค่ะ สวยจริงๆค่ะ สวยจริงๆ ประทับใจมากเลย ชอบมากๆค่ะ มาค่ะ อยากจะมาซ้ำค่ะ ถ้ามีโอกาสอยากจะมาอีกค่ะ
และสำหรับบรรยากาศเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่เมืองพัทยาจัดขึ้นค่ะเรียกว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาผู้คนล้นชายหาดพัทยากลางจนไม่มีที่ว่างให้นั่งจับจองชมพลุนอกจากกิจกรรมบนเวทีการแสดงแล้วนะคะก็ยังมีการออกบูธจำหน่ายอาหาร ส่วนไฮไลท์สำคัญของงานค่ะก็คือการชมพลุในช่วงเที่ยงคืนนักท่องเที่ยวต้องยืนรอร่วมกันเคาน์ดาวน์ไปพร้อมๆกับ ทุกๆคนค่ะและเมื่อถึงช่วงเวลาเขาดาวนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติก็ร่วมกันนับถอยหลังพร้อมทั้งปรบมือตะโกนอวยพร Happy New Year ให้กันและกันดังกึกก้องจากนั้นก็ร่วมชมการแสดงพลุที่ทางเมืองพัทยาจัดขึ้นยาวมากกว่า สิบ นาทีสวยงามอลังการประกอบดนตรีเป็นภาพความประทับใจที่น่าจดจำสำหรับช่วงคืนข้ามปีที่มีสีสันเต็มไปด้วยรอยยิ้ม และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะมีนักท่องเที่ยวทยอยเดินทางมาสักการะอนุสาวรีย์พระบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เพื่อเป็นการขอพรเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ ที่มีการขอทั้งเรื่องงานเรื่องเงินและก็เรื่องความรักค่ะ สำหรับวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเป็นวันหยุดยาววันสุดท้ายนะคะใน ห้า วันแต่ว่ายังอยู่ในช่วง สิบ วันอันตรายค่ะสำหรับการเดินทางกลับไปยังภูมิลำเนาหรือว่ากลับไปสู่พื้นที่ทำงานค่ะก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความระมัดระวังนะคะเมาไม่ขับค่ะจินตนากุศลรายงานจากเกาะล้านเมืองพัทยา